กับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ และตอนนี้อยู่ในช่อง Dodee Hub และอยู่ในเกม Anime Defenders นะฮะ และในวันนี้นะครับผมได้เตรียม reroll นะครับมา 2,000 reroll นะครับเพื่อที่จะมาสุ่มหา buff Almighty ให้กับตัวของลูน่านั่นเองนี่นะครับ 2,000 เลยนะฮะ นี่เลยผมเตรียมมา 2,000 นะวันเนี้ย เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้ไหม 2,000 reroll ผมเนี่ยอ่ะผมขอเลือกตัวเป็นลูน่านะครับ ตอนนี้ลูน่าของผมนะครับเป็น stack Full S เลยนะครับ ก็คือ S S S ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น damage cooldown หรือว่าเป็นระยะก็ S หมดละ อันนี้ผมปั้นไว้แล้วนะครับ แต่ว่า buff ของผมนะครับเป็น Sonic นั่นเอง เนี่ยไอสปิริตก็เป็น Storm Spirit แล้วนะ อันนี้คือว่าจัดได้ว่าโหดแล้วนะเหลือแค่ Almighty อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 2,000 reroll ของผมเนี่ย จะได้ Almighty ให้ตัวลูน่าไหมนะฮะ เจ้าโอวาทช็อป ร้านบริการ gift ของต่างๆใน Anime Defender และมีตัวละครลับทุกตัวให้ทุกคนได้ซื้อ และยังมีบริการ gift เพนใน Toilet Tower Defense แล้วมีบริการตัวต่างๆ อีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือจะซื้อทางเพจเจ้าโอวาทช็อปนะก็มี แถมตอนนี้มีบริการกดเกมพาสเลท7อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มกันเลยนะครับผม โอเค Hunter 1อุ้ยไมรัสไมรัสออกเร็วนะเนี่ย ไปต่อฮะเอาเลือด3อุ้ยได้2 buff ด้วย นี่นะครับ เว้ย มาเว้ย อุ้ย 0.8 ออกเลยเว้ยทุกคน นี่มันเลื่อนไม่ดูไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ โอเค สุ่มต่อ Hunter 1 Bowler 2 Bowler ใช่ทีริว Bowler 3 Hunter 1ที่3นะฮะ Hunter เดี๋ยวสุ่มต่อไปนะฮะ อุ้ย2 buff นะครับ2 buff Bowler นะครับหมัด3แล้วก็ไมดัส ไปต่อนะฮะ ไปกันต่อ เพื่อ Almighty นะครับ อุ้ย2 buff มาอีกแล้วเฮ้ยน้ำยาผมจะหมดแล้ววะเหลืออีก1 นาที เดี๋ยวขอเปิดน้ำยาเพิ่มก่อนละกันนะฮะ น้ำยา mini lucky นะฮะ เปิดไปเลยนะครับ3ขวดเน้นๆรอบที่แล้วนี้ผมสุ่มโกโจใช่ไหมโกโจผมอ่ะหมดไป 1,600 เอ้ย 1,400 ดิ รอบนี้อย่าหมดเกินพันก็พอนะ อันนี้คือจะเดินทางมาครึ่งหนึ่งละครึ่งหนึ่งของ 1,000 ละ จะหมดไป500แล้วเนี่ย อยู่ที่ไมดัสแล้วเนาะไปต่อฮะ อุ้ย รีเคียมนะครับรีเคียม รีเคียมนี่เห็นเขาบอกว่ารีเคียมมันจะปรับใหม่ด้วย ไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวลูน่ามันไม่เหมาะกับลูเคียมนะ มันเหมาะกับ Almighty ที่สุด ดังนั้นเราก็ต้องไปต่อนะฮะ เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ ตามจริงอ่ะตัวลูน่าผมอ่ะมันเป็น2 buff เว้ยเป็นรีเคียมกับไอตีเร็ว3อ่ะ ตอนแรกนะ เออ แต่ผมไม่เปลี่ยนไงเลยได้โซนิก โอเคไม่มานะฮะ ไม่ออกไม่ออก บูไอ3อัน โอ้โห บูไอ3อันอย่างนี้ต้อง Almighty ต้องมาแล้วแหละ เฮ้ยผมจะหมด1,000แล้วนะเนี่ย อะไรกันเนี่ย คือไม่ออกเลยนะฮะ โอ้ยเหลือ 1,000 แล้วนะ เหลือ 1,000 ละ ผมว่าผมย้ายดีกว่า เราจะไปสุ่มในเซิร์ฟ trade ดูนะฮะ สุ่มในเซิร์ฟธรรมดาคือไม่ออกเลยนะครับผม หรือว่าผมมีตัว Almighty เยอะแล้วมันไม่ให้นะ เอาละ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันต่อนะครับผม รอบนี้แหละผมว่า 1,000 สุดท้ายนี่ขอให้มันได้นะฮะ รอบที่แล้วโกโจผมก็ได้ในเซิร์ฟ trade เนาะ ไปสุ่มกันต่อ Celestial Hunter 2 Requiem นะฮะ Requiem 1มาเพื่ออะไรนะครับ เราต้องการ Almighty นะฮะ ไปต่อนะครับผม ถ้าไม่ได้นี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ 2,000 reroll อะ ตัดหาซื้อมานะครับ reroll เนี่ย Hunter 3 Hunter 1 Hunter 1เอ้ยไม่ใช่ตีเร็ว ไปสตาร์ท โอเค2 buff Hunter มันเลื่อนดูไม่ได้ด้วยอะดิ คือตอนเนี้ยหมดเยอะกว่าโกโจแล้วนะ แต่มันจะหมด 2,000 นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะหมด 2,000 ไหม ขอให้ได้เหอะ ตัวลูน่าเนี่ยอยากได้ Almighty นะมันเท่อะ คือมันวางได้ตัวเดียวด้วยไง โอเคคืออะไรวะ ไม่รู้ครับสุ่มต่อ เฮ้ย จะไม่ออกจริงดิ ตั้ง 2,000 reroll เลยนะ โอเครีเคียมใหม่แล้วผมอยากเก็บไว้นะ ผมอยากเก็บไว้เอาจริงไหม เห็นว่ามันจะ buff ด้วย ผมอยากเก็บไว้นะ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วสุ่มให้หมดเลยเลยกันนะครับ ผมต้องไปต่อ อ๋อคือจะไม่ออกจริงๆเหรอ เหลือสองเอ้ย ดีไง โอ้โหคิดว่าจะไม่ได้แล้ว อุ้ยเหลือ250 reroll โอ้เกือบหมดนะครับ เกือบหมดเลย คิดว่าไม่ได้แล้วนะเนี่ย2,000 reroll เกือบไม่ได้นะครับ เราหมดไปนะครับ หมดไปทั้งหมด 1,000 นะครับ1,750นะฮะ เกือบนะฮะ เกือบไม่ได้เย็นเหลือ reroll 250เนาะ เดี๋ยวหาตัวสุ่มเล่นหน่อยแล้วกันนะฮะ ตัวที่ผมอยากจะสุ่มเล่นนะครับผม ขอหาก่อน ไม่มีเลยฮะ ไอตัวนี้ผมก็สุ่มไปแล้วเนาะ ไอตัวเนี่ย ตัวยูโน่เนี่ย อันนี้ผมก็ไปหามาเนาะ อันนี้ผมไปเอามาจากไอดีลองแหละ แล้วก็มาสุ่ม buff ที่เหลือของโกโจอ่ะ600 reroll อ่ะ ก็เลยสุ่มได้ buff รีเคียมมาเนาะ ขอหาตัวสุ่มหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวที่จะสุ่มเป็น Almighty ไม่รู้ว่าจะได้เหมือนกันไหมนะฮะ เอาเลยดี กัดไหมสุ่มกัดดีกว่าเนาะ สุ่มกัดนะครับผม สุ่มเล่นๆไปนะฮะ เผื่อมันออกนะ ถ้าออกก็ดี ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคไม่มานะฮะ tier 2 buff นะครับกัดเนี่ยผมยังไม่ได้ EVO เลยเว้ยแต่ว่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ตัวนี้ผม EVO ยังวะ น่าจะยังเนาะ น่าจะยังแหละ โอเคไปต่อนะครับไปต่อสุ่มให้หมดเลยเลยกันนะฮะ โอเคสรุปคือไม่ได้นะตัวของกัดอะโอเคเดี๋ยวเรานะครับจะไปลองเล่นลูน่ากันดูนะครับว่า damage มันจะแรงขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูแต่ละขั้นกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเริ่มจากวางเลยนะครับนี่นะครับวางนะครับ damage อยู่ที่ 22,000นะครับผม เนี่ยตัวลูน่านะครับมี buff เขาเรียกว่า buff ของตัวมันเองก็คือยิ่งฆ่ามอนเยอะมันจะยิ่งเพิ่ม damage นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็น damage เขียวๆตรงนี้นะ นี่นะครับตี cooldown นะครับ 3.1 วินะโอเครีวิวแค่ damage ก็พอเนาะ เพราะว่ามันเป็น buff Almighty นะฮะขั้นต่อไปเลยเลยกันนะครับผม stat ผมก็เป็น Full SS นะครับผม นี่คือขั้นที่2นะครับขั้นที่2 damage อยู่ที่ 44,000นะครับโดยประมาณ อันนี้ buff ยังได้แค่ 1% ว่ายังน้อยนะครับได้แค่ 1% เองนะฮะ ไปต่อนะครับขั้นที่3แบบรวดเร็วนะครับ damage อยู่ที่ 70,000แล้วนะถือว่าแรงแล้วนะอันนี้3ขั้น 70,000นะครับ ไปกันต่อนะฮะขั้นที่4ปึ๊บ up ไปแล้วนะครับ damage อยู่ที่ตีไป 80,000นะครับตีไป 80,000เลยแล้วกันนะฮะ buff ไอตัวละครก็อยู่ที่ 2% เองนะฮะ ผมไม่รู้นะว่ามันถึงเท่าไหร่เนี่ยนี่ผมก็ไม่ได้ลองเอามาเล่นสักทีนะ โอเคไปขั้นที่5ต่อไปเลยนะฮะขั้นที่5 damage 115,000แล้วนะครับอันนี้คือขึ้นหลักแสนแล้วนะแต่ว่าค่า up ก็แพงอยู่อะ โอเคขั้นที่6ต่อเลยแล้วกันนะครับขั้นที่6 damage 132,000นะฮะแรงแล้วนะแรงแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นที่7กันนะฮะขั้นที่7นะครับ damage อยู่ที่ up ไปแล้วนะ damage อยู่ที่188,000นะครับโอ้ย damage ถือว่าเยอะมากเลยนะฮะ ไปขั้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับขั้นต่อไปขั้นที่8นะฮะขั้นที่8 up ไปเลยแล้วกันนะครับใช้เงิน up อยู่ 25,000นะครับแพงมากเลย โอเค damage นะครับขึ้นมาเป็น 210,000แล้วนะอุ้ยถือว่า เยอะนะฮะเยอะมาก ไปแบบรวดเร็วนะครับขั้นที่9เลยในกันนะครับขั้นที่9ดูเหมือนว่า skill ในการโจมตีนะครับจะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ up ไปเลยนะฮะขั้นที่9อ่ะนี่นะครับก็จะตีเป็นแนวตรงอย่างนี้เลยนะถือว่าตีไกลนะครับแต่ว่ามันตีไม่กว้างอ่ะดูดิ ตีแคบๆเองนะ ว่าใช้ได้ครับใช้ได้ขั้นนี้ถือว่าใช้ได้นะ ตัวเนี้ยตามจริงอยากให้เป็นตี full AOE มากกว่าเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับก็อย่างนี้ก็ได้นะโอเคขั้นที่10นะครับเรามาดูขั้นที่10กันดีกว่านะครับ damage เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ damage นะครับตอนนี้อยู่ที่ 261,000นะถือว่า ยอดนะฮะถือว่าดีมาก damage แรงมากแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือ นี่แหละวงโจมตีนี่แหละเนี่ยคือมันตีแค่ไปนะครับขั้นเนี้ย ว่ามันตีแรงนะครับมันตีแรงก็จริงนะฮะอ่ะตอนนี้ผม up เป็นขั้นที่11แล้วนะครับ damage อยู่ที่ 76,000 นะ นี่ก็แรงนะครับ น่าจะไม่เกิน 300,000 เนี่ย ว่าอ่ะขั้นต่อไปน่าจะเป็นขั้นที่ 12 แล้วเนาะแต่เงินเรายังไม่พอนะ เดี๋ยวรอเงินก่อน โอเค อัพเป็นขั้นที่ 12 ต่อเลยแล้วกัน ตอนนี้เงินพอแล้วเนาะ อัพไปเลยนะฮะขั้นนี้ max แล้วนะครับ damage อยู่ที่ 288,000 นะครับผม โอ้แรงแรงแรงจริงนะครับ แรงจริง เห็นว่า buff อันนี้นะครับ เท่าที่ผมเคยเห็นมานะ เห็นบางคนเป็น 400,000 ก็มีนะ buff ไอ้เขียวๆเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะตัวลูน่าส่วนมากก็ใช้ โกโจอิกิสอะไรพวกนี้อ่ะ ว่ามันวางถูกนะฮะตัวอื่น นี่ถือว่าโหดใช้ได้นะครับ สมแล้วที่เป็นตัวที่เป็นรองของ มังกรนะครับ โหดโหดโหดมากนะฮะว่ามัน damage มันสุดยอดจริงนะฮะ แต่ตอนนี้มอนมันไม่เยอะนะครับ ก็เลยตีแค่นี้ แค่นี้คือว่าเยอะแล้วนะ ผมว่า เอาเถอะยังไงตัวมันก็โหดนะฮะ